ให้ทั้งชาติ ขอพิวาทเบื้องบาทองค์ภูมิพล งามดังพระฟ้า ชาวประชายากจน ทรงห่วงกังวล ดังหยาดฝนชโลมพื้นนา ถึงว่าป่าดง หรือไพรพงทรงสู้ ดันดน ผิวกายมองมน แดดฝนไม่คิดนำพา ร่วมสุขร่วมทุกข์ ทุกข์หรือสุขมีมา ทรงแผ่เมตตาให้ชาวประชาชื่นใจ มิ่งขวัญดวงใจชาวไทยทั้งพ้อง ทอแสงเรืองรองผุดผ่องดังร่มโพใหญ่ พระบารมี เป็นที่ลือขานงามไกล ข้าบาทภูมิใจ ล้นเกล้าพ่อไทยแห่งวงจักรี ไม่ยิ่งสิ่งใด เหนือดวงใจชาวไทยรักยิ่ง เหมือนเป็นคนนิ่ง พักพิงยามทุกภัยมี ชาวไทยแห่นหวง ยิ่งกว่าดวงชีวี แม้ใครคิดย่ำยีใต้ฝ่าธุลี ขอปลีชีพแทน ขอบพระคุณค่ ขอบคุณค่ะ โอ้โห คนเยอะเยอะเลยนะคะ เยอะมาก ขี่รถเข้ามาใช่ไหมคะ รถตู้ขี่เข้ามา พ่อพ่อแม่อะตลอดทางเลยอะแล้วย่าก็พูดในรถว่าอะไรรู้ไหมคะเนี่ยอยู่เนี่ยย่าพูดว่า ย่าพูดว่าอะไรนะบนรถอะโอ้ มาทำอะไรกัน <laughs> มาดูอะไรกันเยอะแยะ <laughs> ย่าพูดอย่างเงี้ยค่ะ อะไรนะคะ โอ้ยมันดีใจ ขอเสียงคนในหูเพิ่มขึ้นหน่อยค่ะ หนูดีใจมากนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตทักทายแนะนำตัวกันหน่อยนะคะ บ่อพลอยจ๋า เสียงดังฟังชัดใช้ได้ แต่ขอดังกว่านี้อีกหน่อย บ่อพลอยจ๋า มาดูใครกันคะเนี่ย น่ารักที่สุดนะ น่ารักมาก ซื้อบัตรกาชาดกันหรือยัง ซื้อแล้วเหรอคะ เอาตู้เย็นไหมจ๊ะ ไหนอะคะ อันนี้ใช่ไหม หนูอะเนี่ย หนูมีเรื่องจะเล่า ที่บ้านหนูใช่ไหมคะ ที่เมืองในเมืองมันก็มีงานสะพานใช่ไหม แล้วมันก็จะมีเทศกาลแบบแบบเนี้ยประมาณนี้ค่ะ แล้วหนูก็ไปซื้อกับย่านะคะ แต่ว่าหนูได้น้ำยาล้างจานกับน้ำยาซักผ้า ไม่เคยได้ของรางวัลใหญ่เลยค่ะ หรือดวงเราไม่ดีค่ะ มาม่ามั่งอะไรมั่งนะคะ บางทีหนูก็แค่รู้สึกว่าหนูไม่ได้อยากได้ หนูอยากได้อันนี้อะไรเงี้ย ได้แฟบได้สบู่เงี้ยค่ะ อยากเอาไปคืนได้ไหม เอาเงินคืน ย่า เอาตู้เย็นกลับบ้านได้ไหมเนี่ย ไอ้รถตู้ใส่ได้เปล่า ไม่มีที่ไว้ ป้าแจงนั่งคนเดียวก็เต็มแล้ว อ้วนนะ ไปซื้อบัตรเลย ไปซื้อบัตรเพื่อได้กับเขา เราจะได้ขนกลับ พ่อว่าแม่จ๋า ช่วยกาชาดสนับสนุนบัตรหน่อยนะจ๊ะ สนับสนุนบัตรเสร็จแล้ว สนับสนุนหนูต่อเลยนะจ๊ะ ดีไหมคะ พวงมาลัยอย่าให้ขาด ขอเสียงคนในหูเพิ่มขึ้นอีกค่ะ ขออนุญาตแนะนำตัวสักนิดหนึ่งนะคะ อย่างเป็นทางการ หนูชื่อเด็กหญิงสุปริยาตาอุดม ชื่อเล่นชื่อน้องต้นข้าวค่ะ มาจากรายการดวลเพลงชิงทุนแชมป์ หกสิบแปด สมัย ปัจจุบันเรียนอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง โรงเรียนกาญจนานุเคราะห์ โดยท่านผอ.ดรสมพงษ์เตชะรัตนวรกุลค่ะ วันนี้ดีใจมากเลยนะ ที่ได้มาได้มีโอกาสมาบ่อพลอยนะคะ ก็เป็นบ้านเราเอง เมืองกาญบ้านเรานะคะ หนูดีใจนะคะ ดีใจทุกครั้งเลย ที่มีโอกาสนะคะ ได้มาร้องเพลงบ้านเรา เพราะว่าปิดเทอมช่วงเนี้ย หนูแบบไปหลายจังหวัดมาก ไปทุกคืนเลยค่ะ คืนละสองที่ทุกคืนเลย แต่แต่รู้ไหมคะ หนูบอกครูนิวว่าอะไร สองงานต่อวันน่ะ มันน้อยไปสำหรับต้นข้าว <laughs> ขอสักสิบงานไหวชิว แต่สองงานก็นี่แหละค่ะ สิบงาน จริงๆอ่ะอยากรับมากกว่านี้นะคะ หนูแบบ เพราะว่ามีแบบพ่อพ่อแม่แม่แฟนเพลงเยอะ แต่ว่ามันเดินทางไม่ทันจริงๆนะคะ ต้องรับแบบละแวกใกล้ๆ อย่างวันนี้ก็ทัวร์แค่ในการนะคะ อย่างแต่อย่างพรุ่งนี้ก็อาจจะไปทัวร์แถวๆ ที่ไหนอะ <laughs> โอ้ยรู้ด้วยเหรอคะ รู้รู้ตารางงานก่อนนักร้องได้ไงคะเนี่ย หนูไม่รู้เลยว่าพรุ่งนี้หนูจะไปไหน ก็ทุกครั้งนะคะ ทุกครั้งที่ได้มาร้องเพลงที่บ้านเราก็ภาคภูมิใจนะคะ แล้วก็รู้สึกว่าเราเป็นคนเมืองกาญ ไปจังหวัดไหนค่ะพ่อแม่ หนูก็แบบได้ไปบอกเขาได้ไปโฆษณาว่าเราเนี่ยคนจังหวัดกาญจนบุรีมาจากจังหวัดกาญ ไปที่ไหนก็ไปพูดเนอใส่เขา เขาฟังออกมั่งไม่ออกมั่งนะคะ ก็เรื่องของเขาหนูต้องพูดแบบนี้ไม่งั้นเดี๋ยวเขาไม่รู้ว่าเป็นคนกาญ ไหนคนกาญลองพูดคำว่า พูดคำว่าอะไรดีอะที่มันแบบเนออะคำว่าอะไรอะคะ พูดอะไรก็เนอเมืองกาญบ้านฉัน <laughs> อำเภอบ่อพลอย อ๋อค่ะ มีพลอยจริงไหมคะ จริงเหรอ หนูไม่เคยรู้เลย ตรงไหนอะคะ อยากไปดู ที่นี่แหละค่ะ ไหนอะคะ ไม่มี อ๋อ ที่นี่ ฮะ อะไรนะคะ ขุดดู ตายละ ยากเลย งานยุ่งเลย ไปซื้อเขาดีกว่าเอาไหมเนี่ย ร่อนด้วยนะ ต้องร่อนด้วย ต้องมีท่าร่อนด้วยนะคะ เดี๋ยวเพลงเร็วๆให้ป้าแจงร่อนให้ดู <laughs> ช่วงนี้มาฟังเพลงเพราะๆอีกสักหนึ่งบทเพลงแล้วกันค่ะ กล่อมโลกเดียวดายให้หายวังเวงฉลองเสียงเพลงไปบนโลกลอยเพลงเอ๋ยจงแทรกซ้อนสู่พฤกษ์พงดงดอนกล่อมสิ่งคอนทั่ วคุณเขา แหวกม่านเมฆาสู่ฟ้า ไพ ขอบคุณค่ะ เทวใด ทุกใจเงียบเหงา เพลงนี้จงช่วยบรรเทา ให้ทุกท่านบางเบา อยู่เฝ้าวิมานชิ้นนี้ ทะเลแสนเปลี่ยว มัจฉาท่องเที่ยวไปทุกถิ่นที่ ขอบคุณค่ะ ฝากเพลงไม่เพราะ แทรกซอกสายนาที ชีวิตใต้ท้องวารี จงโชคดีและปลอดภัย หยุดโลกเอาไว้สักสาม นาที ฟังเสียงเพลงนี้ จากคนยากไร้ เพลงร้องกล่อมโลกทั่วไป แต่ยามฉันทุกข์ใจ ต้องแอบร้องไห้ หลังเวที ขอบคุณค่ะ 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 ขอเสียงทุกอย่างลงหมดเลยค่ะในหู ลงเยอะๆเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ ทะเลแสนเปลี่ยว มัจฉาท่องเที่ยวไปทุกถิ่นที่ ฝากเพลงไม่เพราะ แทรกซอกสายนาที ชีวิตใต้ท้องวารี จงโชคดีและปลอดภัย หยุดโลกเอาไว้สักสาม นาที ฟังเสียงเพลงนี้ จากคนยากไร้ เพลงร้องกล่อมโลกทั่วไป แต่ยามฉันทุกข์ใจ ต้องแอบร้องไห้ หลังเวที ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณสำหรับพวงมาลัยนะคะ แล้วก็ ขอบคุณค่ะ ทำไมเดือนข้างแรม ถึงแรม ลา ทำไมเรา เราดา รา ไม่พระเงา ทำไม ดาวพราวแพรวา แพรวาไม่เศร้า ทำไมเรา ขาดเขา ยังเหงา ใจ ขอบคุณค่ะ คิดถึงคู่ คิดถึงคู่ ที่อยู่ไกล เธอไปแล้วตั้งเดือนครึ่ง คิดถึงคิดถึงฉันไหม ส่วนฉันคิดถึงเหลือใจ จะสั่งฝากใคร ก็กลัวไม่ ถึง เลยสั่งรัก ฝาก ดาว ดาว ดวงหนึ่ง ว่าดวงใจ ไป คะนึง คิดถึง ฝาก ดาว ดาว ดวงหนึ่ง ว่าดวงใจ ไปคะนึง คิดถึงพี่ ขอบคุณค่ะ มงมงกุฎครับ ครับจนแบบหลวม เอ้ยไม่ใช่ <laughs> ครับใส่ไม่ได้นะคะ ค่ะ วันนี้หนูต้องขอขอบคุณนะคะ ขอบคุณเจ้าภาพที่หาหนูมาในวันนี้นะคะ